เรื่อง อนามัย โอ้อันมื้อนั้นเนี่ยอันท่าแปลงที่จันทร์เป็นซิวตอนเป็นเด็กน้อยใหม่ๆเนาะเป็นซิวใหม่ๆท่าแปลงที่จันทร์เป็นหน้าขาวเป็นนานบ่
อันนี้ก็ท่าได้เด้ลูก
มื้อนี้พี่หลอกหัวหลอกบัดนี้
อยู่ไสอีก
เออ
นิสัยพี่หลอก
พี่หลอกอยู่อัน เฮียนธิดา
นี่ก็ มีแต่ผีหลอกอีกแล้วนี่ก็ได้
พี่หลอก
พี่หลอก
คือเห็นดูแต่ผีหลอกให้ถามเนี่ย
พี่หลอก
อยู่บ้าน อยู่บ้าน
มันเป็นยังไงพี่หลอกให้ถามก่อน
มันก็เป็นคนนี่ล่ะ
อันนั้นแล้วมันเป็นตัวจังได
ก็เป็นตัวคือคนก็ยังว่า
อืม
ผู้ลางคนน่ะเห็นดูจนแยกบ่ออกว่าคนหรือผี
ตัวคือ บัดมันเป็นหนาจังได
อืม
หน้าคือคนล่ะ
หนาคือพ่อใหญ่แสงกับแม่จันบ่
คันหน้านะบ่เห็นแต่ว่าอันหัวเราะคือยังอันเสียงฟิล์มเลยแต่ว่าของฟิล์มน่ะอยู่อันเทิงเรือนเฮา
เฒ่าบ่
อืม
ฟิล์มหัวแต่ย่างไปเทิงเรือน
อืม
แต่ว่าอันเสียงคือยังฟิล์มหัวเราะอยู่เล่า
อืม
ลุงสัง
อืม
เว้ยอันมื้อมันมือไฟดับพอดีมันเป็นเรือนอันผู้ลุงหลังเก่าอยู่ตอนนั้น
เรื่องหลอนนะครับวันนี้
เฒ่าบ่เฒ่าไป
ฮะ เสียงเล็กน้อยดิเสียงผู้หญิงล่ะ ลูกชายหน้าพอกหน้าแป้งที่จันทร์พอกหน้าหน้าขาวบ่รู้ ไม่ได้อยากม่วนบ่ล่ะ
ผีก็สิตื่นนี่แหละเนาะ
ยินเสียงอยู่เงาเนาะเพราะว่าอันไปนั่งท่าอยู่หม้องอันเฮียนผู้ลุงอะแหมเฮียนหลังเก่าอยู่หม้องเดินทางหน้า
เออ
หม้องเปแม่จำได้บ่หม้องเปอยู่กำแพงติดกันคือหม้องกำแพง
เออ
ระหว่างเฮียนเฮากับเฮียนลุงสังตะกี้ มีเปอยู่หั่น เว้ยเรียนเลยมื้อ ถามพี่ว่าพี่ได้หัวเราะบ่บ่นี่แหละก็หัวแต่ยางมาพี่มาจังซี่ล่ะ โอ้ยก็ขนลุกเด้ แต่อันมือหนักสุดก็อัน มือไปอันเผาศพปู่ อันนั้นมื้อ บ่ไปงานบ่ไปงานศพจักเที่ยเลยบ่ไปเลย
เอาถุงนี่เอาใส่ถุงนี่ไปใส่ได้ล่ะไปซุปกันเอาไปซุปขึ้นสั่นที่ล่ะ
ไปเผาเขาได้ก่อน
เกมถุงน่ะ
ปู่บินบ่ อัน นั่นเป็นปู่บินบ่ซื้อเราซื้อบินบ่
เออ
เอาไม่ใส่ถุงบ่
เออ
เออ
ว่า
ไปเห็นนี่ยังวะนี่
กันมื้อนั้นน่ะ ก่อนสิกลับมาว่าก่อนสิกลับมาเฮียนน่ะพากันสิไปเอาบักข้อเว้ากันว่าสิไปเอาบักข้อบัดนี้
อืม
ก็เลยอั่น ชวนหมู่กลับ บัดนี้พอกลับแล้วปกติเวลาเราไปเผาผีบ่เรากลับมาเราสิไปไหว้พระอยู่วัดบ่
เออ เออ
โอ้ยมื้อนั้นลืมแล้วบ่ได้พากันไปจักคนเนาะ
อืม
มื้อนี้ไปเอาบักข้อเลยบัดนี้ มื้อนี้ไปเอาบักข้อไปเอาบักข้อแล้ว กลับมาเฮียนบัดนี้ยามมื้อแลงมาเพื่อนบ่ถือคือผู้เดียวเจ้าของ
อืม
อาบน้ำได้แล้วเข้ามาในห้อง จากบ่คือบ่เป็นอีหยังเลยเด้
อืม
อยู่ซื่อคนนี่ลุกฟุบเลย
อืม
ลุกแบบลุกทั้งตัวนะแบบ ลุกแล้วแบบเอาละเริ่มรู้สึกแบบแปลกๆเอ้าอยู่ซื่อคนลุกทั้งตัวเนาะ
อืม
ปกติบ่เป็นเด้บ่เคยเป็นเด้
อืม
มื้อนั้นน่ะหนักแบบรู้สึกเลยว่าก็เลยนึกไปได้ว่าแบบ เอาลืมว่าเจ้าของอ่ะลืมไปไหว้พระ
อืม
กลับมาแต่ไปเผาผี
อืม
โอ้ยนึกว่าเอาแล้วจือแท้มื้อแลงมาพร้อมซะเนี่ย ความเจอเลยมื้อแรกนี่ คิดในใจอยู่สิไปนอนน้ำยายดีบ่วะตอนนั้นคิดเลย ซองคิดซองใจ
อันนี้ก็แบดเบิดดินี่เดี๋ยวเบิ่งโหบ่แม่น
วันนี้ ตัดสินใจมา เจอก็เจอว่ามื้อแลงนี่วะย่างไปปิดไฟ ย่างไปปิดไฟแล้วบ่ย่างมาขึ้นเทิงอันที่นอนบัดนี้
อืม
นอนบ่ได้ด่วนนอนจังซี่ล่ะ
อืม
หลับตาปุ๊บ พอดี จับขาพับเลยเด้ตั้งแต่นอนนอนปุ๊บนี่มันสิเป็นอารมณ์คืออย่างในหนังเลยเนี่ย
อืม อืม เออ
แบบเดียวกันเป๊ะเลย
แม่ว่าพ่อใหญ่เสี่ยง
อืม
นอนเหยียดขาจังซี่บ่อันนี้
พ่อใหญ่เสี่ยงมาบ่ให้แม่นอน
อืม
นอนเหยียดขา
พ่อใหญ่เสี่ยงพ่อใหญ่เสี่ยงตาย
เอ้ยเดี๋ยวฟังลุงไส้ก่อน
ฟังลูกเว้าก่อนเจ้าโอ้ยมักสวดลูกอีหลีดี
เดี๋ยวฟังลุงไส้ก่อนเอ้ยอันนี้สมมติขาลุงไส้บ่
เออ
มันสิตกปั๊บมือถือเลย
เออ
ตกขาปั๊บสองขาเลย
เออ
อันนี้แบบรู้สึกจะสะดุ้งแล้ว
อืม
บัดนี้ เจ้าของมีสติบ่ล่ะบ่ได้หลับเนาะเพราะว่าหัวตะนอนหัวตะปิดไฟ
อืมอืม
มีสติอยู่ คิดในใจ คันสิมื่นตานี่คันสิลืมตาขึ้นเบื้องนี่ ภาพนี่ต้องติดตาจนตลอดชีวิตแน่นอนเลย
เออ
เขาบ่รู้ว่าเขาสิแบบเฮ็ดเป็นหน้าตาแบบ หน้าตาเละๆหรือว่าสิมาแบบใดเนาะ
อืม
ตัดสินใจบ่ลืมตาเบิ่ง
ว่าแม่นแท้ๆอันวะ
แม่นแท้ๆล่ะบัดนี้
อืม
คลานขึ้นมาเรื่อยๆนี่หนักขึ้นมาเรื่อยๆกำปุ๊บปุ๊บขึ้นมา
อืม คือในหนังนั่นล่ะ
แม่นคือในหนังเป๊ะเลยบ่คิดว่าแบบมันสิเจอ นี่ล่ะเที่ยแรกเที่ยเดียวในชีวิตเลย
อืม
ที่เจอหนัก เราขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขึ้นมาบัดนี้มาหนักอกบัดนี้มาทับหน้าอก
อืม
มาบีบคอแหม
อืม
บีบคอแต่มือน่ะจับได้ดิมือน่ะจับได้แต่แขนน่ะบ่มี
อืม อืม
พยายามปัดแขนปัดตัวบ่ถือแต่น่ะตัวดิ้นบ่ได้เหมือนแบบเหมือนโดนทับอยู่
อืม อืม
แต่น่ะมือมันน่ะจับได้อยู่
อืม
จับได้แต่มือแบบรู้สึกว่ามันบีบคอจังซี่ พยายามงัดออกงัดบ่ออกเฮ็ดจังได๋ก็บ่ออก
อืม
บ่ก็บ่ได้ปากก็บ่ได้ ทุบกำแพงอยู่บึ้มๆอยู่แต่ <laughs> บ่รู้ว่าตากับยายอะได้ยินบ่ทุบกำแพงน่ะปันให้ตากับยายแบบได้รู้เนาะว่าเจ้าของแบบเสืออิหยังอยู่จังซี่แหม
อืม
บัดนี้ จากย้านๆบ่คิดในใจโอ้จังใดก็บ่ลืมเบิ่งเด้อว่า
อืม อืม
ย้านแฮงพยายามงัดมือออกก็บ่ออกสิตีผีก็ตีบ่ได้ตีบ่โดนเนาะ
อืม
ตีบ่ได้ก็ถือกำแพง <laughs> เจ็บบ่ดี มื้อนี้ศูนย์ คิดในใจแบบโอ้คิดพอบทใดสวดเบิดว่าบ่ไป ก็เลยบอกว่า คันบ่ไปสิแซงทุกอย่างเลยแซงนั่นแซงนี่บ่ไปก็แซงไปเบิดเลยด่าไปเบิดเลย
อืม
ด่าเบิดซุอย่างซุแนวบ่ไปเอาไปเอามาจุดมาแบบ มันจากความย้านน่ะกลายเป็นแบบ บ่ย้านแล้วเซาย้านเซาย้านแล้วก็บ่หยังแล้วแบบ
อืม อืม
เฮาเฮ็ดจังไดมันก็บ่ไปเนาะ
อืม
ก็เลยปล่อยเลยอ่ะแล้วแต่มึงเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่เราก็เลยเอาวางมือจังซี่ล่ะ
เออ
เราแบบมือมันก็ฟึบไปเลยแหมแบบโล่งตัวก็แบบเบาไปเลยจากตัวหนักๆน่ะ
อืม อืม
สักพักมันไปเลยแล้วก็แบบ แล้วก็บ่ลุกบ่หยัง
มาก่อน
ก็นอนแบบปกติเลยเพราะว่าย้าน
ไอ้พวกนี้เอาบ่เอา
เอา อันย้อนว่าย้านว่า คันเฮาลืมตาแล้วลุกขึ้นมาห้าเที่ยวไปยืนอยู่ปลายเตียงสิเลย
อืม
นั่นล่ะเห็นเที่ยแรกแล้วก็เที่ยเดียวในชีวิต
อืม
บ่เคยตั้งแต่นั้นมาบ่เคยพ้อผีจักเที่ยเลย
อืม
ทั้งที่จะเจอผีอยู่สามเที่ยสามสี่เที่ย
เอากระทงนี่หอบใส่นี่ หอบใส่นี่นี่เลย
ประมาณสามสี่เที่ยนี่แหละแต่ว่าเที่ยนั้นน่ะหนักสุดแหละ
อืม
ในชีวิตแล้วก็บ่ตั้งแต่พุ่นมาจนเท่าปานนี้แหละบ่พ้อจักเที่ยเลย
อืม
บ่เคยเจอหยังจักเที่ย
อยู่เกาหลีก็บ่เคยพอนบ่
บ่เคยพ้อ
แต่นอนนำพ่อ ที่ภาษาอ้อมอยู่พ่อนอนน่ะ พ่อนอนอยู่ผู้เดียวเนาะ
แม่กับพ่อเที่ยวนึง
เอาอีกแล้วแม่อีกแล้ว
เอาพ่อตอนพ่อยี่เสียงแล้วตาย
เออเออบัดนี้เป็นได้บัดของแม่บัดเอามา
ไปนอนนี่
คลิปดีให้มันได้รถ2 3เคสรถไป
เดี๋ยวก็เล่นอยู่
เออ
เป็นได้บัดนี้เรื่องร้อนนี่
เอาคนมันหิวนอนคักเนาะเราก็สิบ่ให้นอนจังไดบู
อืม
อันหลังตู้บ่มีหยังแมวก็บ่มีเนาะ ร่มก็บ่มีเนาะ อันของอยู่หลังตู้น่ะมันตกลงมาได้จังไดไปหาเบิ่งแล้วมันบ่มีหยัง
อืม
เฮาไปนอนน่ะตอนหน้าเราตาย
มันหนูบ่
บ่หนูก็บ่มีดอกบ่เห็นแลนเออ
บ่ อืม
กำลังสิเข้านอนเนาะ โอ้ยพ่อใหญ่เสียงว่าโอ้ยเจ้ามาหลอกข่อยไปสร้างเด้อว่าคนหิวนอนคักเนาะมันมีแต่สิอยากนอนเนาะ
ครับ
เออเฮาซอยงานมันเที่ยเนาะ บ่เคยเสียก็เสียแล้วหั่นน่ะ
นั่นแหละเจอผีผีก็คือจังคนเลย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเสียง
อัน
เอ้าคันว่าหน้าต่างก็บ่ได้เปิดคันว่าแมว หน้าต่างก็บ่ได้เปิดเนาะ เขาไปนอนเนาะ
แต่อันมื้อนั้นน่ะ
เราตายอยู่เฮียนเฮาเนาะ
เป็นแค่เดียวแล้วก็เป็นผีสองตัวแหละที่เห็นแบบชัดๆแต่ว่ามีตัวนี้แหละแบบชัดที่สุดละเป็นผีเด็กน้อย
อืม อืม
มื้อนั้นน่ะไปทาแป้งกระจกอยู่อันห้องฟิล์มนะ
เออ เออ
ไปห้องฟิล์มมันบ่